วิธีเอาขี้กุ้งออกแบบไม่ต้องแกะเปลือกกุ้งนะครับ ก็คือเราแค่เอาไม้จิ้มฟันมา เจาะตรง หลังกุ้งเนี่ยตรง หางนะครับ นี่ก็ ดึงมันจะไปอ๋อตัวนี้ไม่มีขี้นะครับ เดี๋ยวเอาตัวใหม่
มีด้วยเหรอกุ้งไม่มีขี้อะ
ไม่มีมีแต่ไส้ นี่นะครับ ตรงข้างหลัง กุ้งตรงนี้แล้วก็ตรงปลายหางหน่อยนะครับ เราเอาไม้ จิ้มฟันนะครับ เสียบเข้าไปครับ แล้วก็ดึง นี่ครับ ขี้กุ้งก็จะออกมานะครับ นี่ นี่ขี้ไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวดูตัวต่อไปนะครับ นี่ครับ เราแค่เอา ปลายไม้ จิ้มฟันนี่นะครับ เสียบเข้าไป ดึงขี้ออกมา
อืม
นี่ตัวนี้ขี้เยอะหน่อยนึง เดี๋ยวลองดูตัวใหม่นะครับ บางตัวขี้จะเยอะนะครับ บางตัวก็ไม่มีขี้ ตัวนี้ก็ขี้ไม่เยอะเหมือนกันนะ
อือหือ
ถ้าตัวไหนที่มีขี้เยอะนะครับ มันจะดำปีเลยนะครับ มันจะขี้เต็มไส้ นี่นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นี่ ตัวนี้ไม่มีขี้นะ ถ้ากุ้งตัวไหนไม่มีขี้ไส้มันจะใสขาวนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยมีเหมือนกัน
อ๋อไม่มีขี้แปลว่าขี้ออกไปหมดแล้วอย่างเงี้ยใช่ไหม
มันน่าจะขี้ออกหมดแล้วนี่
ขี้
ขี้อ่อนแล้ว เนี่ยแล้วก็ เปลือกทั้งเปลือกทั้งหัวเวลาต้มมันก็จะช่วยให้ มีความหอมนะครับ มันก็จะไม่ จำเป็นต้องแกะนี่ครับ หางตรงนี้ อาจจะแกะก็ได้ครับ ตรงหางนี่เพราะว่ามันแหลมอาจจะ ทิ่มมือเราได้ครับ แกะออกเฉพาะหางตรงนี้ อ่า แล้วก็ กรรไกรมาตัด เขาเรียกอะไรนะตัวเนี้ย ง่อน ง่อนมันล่ะ
จะงอยค่ะ
จะงอย เนี่ยตัวนี้มันก็จะแทงมือ แทงมือได้เหมือนกัน
อือหือ
ตรงนี้ แล้วก็หักออก เวลามัน ไอ เจ็บมากเลยนะครับ ถ้าโดนแทงเนี่ย ตรงนี้
เอาแล้วเอาตรงหางออกอย่างน่ะเอาหัวแล้วไม่เอาหางออกแล้ว
นี่ ก็คือเอาแค่ หางตรงนี้แล้วก็ ง่อนตรงนี้ ออกนะ นอกนั้นเราก็ไป ต้มยำไป
หาง
ทำแกงกินทำอาหารกินได้ครับนี่ ครับเดี๋ยววันนี้จะต้มยำ ต้มยำกุ้ง บวกไก่